ครับเรามาเขียนข้าววันป้อต่อนะครับก็คือพระคุณป้อนะครับ ก็เหลือแถมสองบาทนะครับก็จะจบแล้วนะครับวันนี้เราต่อแถมสองบาทก็จบแล้วนะครับ ของเดิมก็มีอย่างเงี้ยนะครับ น้อมนบวันตาไว้สาป่อไทย ที่ทำให้ลูกได้ลืมตา บุญคุณมากล้นท่วมท้นนำนา พดจดออกมาป่อเป็นเก้าต้น หนึ่งเดียวสะเปิมฮึกเหิมดันดน เข้าปุ่งโจรไข่มอนกำเนิดจีวินฝ่าตีนเต้าจอนแดงพิลีบางบาน แม่อุ้มเลี้ยงป่อเอียงภาษานสุขสำหานประคองลูกน้อย เฮงหาเงินเทินเบ่งเป่งป้อย อนุบาลก้อยหับเลี้ยงป่อฮือผายผอมให้ออมตอมเพียง แมงมดหุบลุ่ม จีดม คอยแตนสด ช่วยแม่พระงู แอบชงนมหมอกอุ่นจุยลุย ตำกล้วยปกปกแก่นคกปอวิ่งจนหัวปอทุยล่ำปุก อันว่าภาษาผ่านมาใหม่ยุกยังบ่ลืมก้าวเงากำเมือง ปอกอกหูลายอุได้ไปเปืองพ่อใหญ่ไทยเอียงมันตึงอูได้อิง พอคืนพระถมจื่นจมบ้านไกล หับส่งเตียวใจ ห่วงอะละ บ่คาดสายตาบ่พระมาทะดูแลปกป้องภัยยา หัวต่อหัวเลี้ยว สุดเอวสรรหา มัธยมปาหอดผ่านสู่เข้า วิทยาลัยมหาตองเต้า ไปขนเอาความหูมหาบัณฑิตบิดมาจืนจูป่อก็คุยอู้เต็มกำ ตำงานหาเลี้ยงเพียงต้องอิ่มน้ำป่อก็ทำหน้าที่ครบถ้วน สำหรับกู้กิมเลือกจิมจำจวน อยากได้ถึงมวลหลานหักบุญคุณนักหนาสุดป่าจองจักฮือลูกได้ บินเอง พ่อแม่ยู โยน จนลูกกาเก่งบ่ใจเรื่องเฮงได้ใดตั้งสิ้น เต็กเฮียนหนังสือบ่ฮือบิดบิน เป็นสินทรัพย์ใส กาญาง จึงมีวันนี้ มีนามีตา ยืนหยัดวัดวาในสังคมนี้ วันนึกความหลังป้อนั่งจ้องจี้ การบ้านมี อย่าค้าง มีเจ้าใดข้าใจไล่ง้างเสร็จจะได้ รางวัล เงินบ่ได้สอก หาจริงสุขสาร จ่ายปันละวันก็นึกว่าเบียง บ่เดียวหาเองเบ่งจนก้นเตียง สักเตือก็เพียอ่อนล้ำมนุษย์เงินเดือนเหมือนบ่มึกมั่มกลางเดือนเหมือนสิ้นจีวาง งืดแต่แต่ง พ่อแม่นั้นนา หาเงินไหนมา ส่งเฮียนจนปุน เดี๋ยวนี้ชลาว่านางเหี่ยวยน ก็ยังซ้ำซ้อนบ่ยังบุญกุลนักหนายังว่าติดค้างหรือจะสายเสียง สันใด เกิดมากู้พบ บรรจบจาติไหน ตำดีง่ายใจไปเตือน้อย ดูแลดีหนอบ่ฮือเศร้าซอย ใกล้ชิดพอก้อยตั้นไทยครับแถมสอง บาทนะครับจบแล้วนะครับหาตอมสองบาทก็คือ เอาบาท ลงนะครับบาทสลัดลงอ่ะคือบาทอย่างเงี้ยนะครับมาต่อนะครับแล้วก็เอา ฉันลักษณ์บาทจบมาต่อเลยนะครับมาครับเอามาดูเลยนะครับ ครับนี่ก็คือบาทสลัด ขึ้นนะครับ ดูแลดีหนอบอกให้เศร้าซ้อยใกล้ชิดพอกอยต้านไทยนะครับอ่าการนี้กับบาทลงแล้วก็ เอาสัญลักษณ์บาทจบมาใส่แต่อ่านนะครับ ตั้นไทยนะครับ ปนนิบัติ ปนนิบัติอ่าถ้าเป็นคำเมืองมันต้องบัวละบัดนะครับบัวละบัด หรือ บัวละบัดนะครับ อ่าบัวละบัดหรือ บัว บัวนิบัติอ่าน่าจะคุ้นๆกว่าบัวนิบัติเนี่ย อ่าเอาบัวนิบัติดีกว่านะคือปนนิบัตินะครับ เป็นกำเมืองนะครับเป็นกำละนามันต้องบัวนิบัติบัวละบัตินะครับ บัวนิบัติอ่ามันก็จะ ใกล้เคียงหน่อยครับ พัดวี พัดวีฮับ ใจนะครับ ใจตัวจ้านะครับใจนะครับมัน มัน ไทยนะครับมาสัมพันธ์กับไทยนะครับ มาเขียนเป็นภาษา ปริวรรตแบบที่สองนะครับ บัวนะครับบัว บัวนิ บัวนิบัติ พัดวี ฮับใจ อ่ามาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ บัว อ่าบัวนิบัตินะครับอ่าเสียงจัตวานะครับอ่าบัตอ่าจัตวากันอย่างเงี้ยครับ พัดวีอ่าได้ยินว่าพัดวีนะครับอ่าอันนี้เราฟังเรา เขียนพัดวีนะเอาอย่างนี้เขียนก็ได้นะครับเอาตัวพอพานนะฮะ พัดวีฮับนะครับฮับอ่าฮับใจก็เอาตัวฮองน้องหูบนะครับฮับ ฮับใจนะครับอ่าเสียงใจกับตัวตัวจอจานนะครับ อ่าใส่ไม่ตีไปฮับใจนะ ตอน เปิ้นได้ ตอนเปิ้นเสียงโทนะครับอืมโทปกตินะครับใจตัวปะนะครับ ตอนเปิ้นได้นะครับอ่าได้นี่จะจะใส่ตัวเนี้ยหรือไม่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ จะใส่ไปใส่ก็เหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่าเวลาปฏิวัติต้องเอาออกอีกแล้วนะครับ ตอนเปิ้นนะครับ เปิ้นได้นะครับมา อ่ามาเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ตอนนะครับอ่า ตอนอ่าตอนก็ต้องอย่างนี้นะครับตอน เปิ้นนะครับอ่าเสียงเปิ้นนะครับอ่าใจตัวปอปานะครับ อ่าเปิ้นนะครับอ่าเปิ้นได้นะครับ ได้เสียงโทพิเศษนะครับอ่า ตามสไตล์ผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับเพื่อหูไว้ว่าอ๋อต้องอ่านได้ตัวเบิ้ลทางบนปุ่นนะครับอ่า อ่าทีนี้เหลือสองคำสุดท้ายแล้วครับอ่าในข้าวหงหินนั่น ก็มีอยู่สามเสียงนะครับตัวรองสุดท้ายเนี่ย จัตวาสามัญและเสียงตรีสั้นนะครับแล้วก็ลงด้วยเสียงสามัญนะครับในข้าวสี่บทมันมีอยู่สองเสียงนะครับคือเสียงจัตวาและเสียงสามัญนะครับแล้วก็ ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ผมก็คงจะต้องแต่งตัวเปิ้นนะครับอ่าเพราะว่าเป็นข้าวบัวลานนะครับ อ่าได้ ยังคนนะครับอ่ายังคนคนนี่ใจตัวข้านะครับ อ่าใจตัวข้านะครับ อ่ายังคนนะยังคน ยังนะครับคนนะครับตัวคอ คอคนมาแทนนะครับอ่า อ่าจะกำนี้เป็น ปริวรรตแบบที่สามนี่ฟังเสียงเอาครับยังคนนะครับอ่าเขาก็เอาคอควายแทน อ่านี่นะครับเพราะว่า คอคนในภาษาไทยเพิ่น บ่ได้ใจแล้วนะครับ อ่าที่นี่มาถึงบาทจบนะครับ บาทจบก็คืออย่างนี้นะครับ อ่า วรรคแรกเนี่ยนะครับ วรรคแรกนี่ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่สามคำนะครับ อ่าสี่คำนี่เสียน้อยที่สุดแล้วครับบอกบอกค่อยให้อาหารนะครับส่วนมากจะเปิ้นจะลงสามคำนะครับ เสียงสามัญโดยนะครับ คนมันจะต้อง เสียงสามัญโดยนะครับอ่าแล้วก็มา วรรคที่สองนี่ก็เสียงโทพิเศษนะครับวรรคที่สามเสียงตรีนะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วจะต้อง โยงกันนะฮะมันจะจบนะนะครับอ่าเพราะน่ามีความสำคัญนะครับ อ่าลองลองมาเขียนเลยนะครับคนยังคนนะครับอ่า ทีนี้ก็สามกำนะครับ อ่า กำ อ่ากำ กำเวียนวนนะครับ อ่าวนเสียง สามัญนะครับอ่ากำเวียนวน อ่ากำนี้แหละครับ อืม ระหว่างสัมผัสวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองนี่สำคัญแล้วนะครับจะต้องลงตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยจะต้องลงให้ได้นะครับวนเนี่ยนะ เพราะว่า อ่าสัมผัสระหว่างวรรคมันมาลงตรงตรงวรรคแรกเลยครับมันทุกทุกเตื้อเนี่ยมันลงวรรคสองครับ อ่าเพราะนั้นไอ้ สัมผัสตรงนี้สำคัญแล้วนะครับ ผลบุญนะ ต้องเอา เอาสัมผัสให้ได้นะครับ กรรมเวียนวนผลบุญ ผลบุญ อ่าเสียงโทพิเศษแต่ลงเสียงโทพิเศษ ตัว ตัวตุ้ม ตุ้มเสียงโทพิเศษนะครับตุ้ม อ่าทีนี้แหละครับ ในวรรคที่สามนี่เสียงตีจะต้องอยู่ระหว่าง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่อยู่ตัวตั้งไหนก็ได้ครับ อ่าก็ขอให้มีเสียงตรีนะครับ ผลบุญตัวตุ้มตัว ตัวคุ้มนะครับ อ่าตัวคุ้มครองคุ้มครอง ตัวกะรอนะครับมันละหง ตัวคุ้มครอง คนดี อ่าคนดีอ่าทีนี้ ตามโบราณเพิ่นก็ออกลงก่อนแหล่ในเฮยนะครับ ทีนี้สมัยนี้จะลงแบบไหนก็แล้วแต่ผู้ประพันธ์นะครับอ่าพิจารณากันแล้วกันฮะแต่ผมว่าลงเน่อนายเฮย เน่อ นายเฮยอ่านายเขียนอย่างนี้นะครับตัว นะไม่กาแล้วก็ตัวญะนะแล้วก็ปายานะครับมันก็จะเป็นตัวนี้แหละครับนายนะครับเฮยนะครับตัวฮะ อ่าตัวนี้นะครับอ่าจบแล้วนะครับ อ่ามาแปลเป็นภาษาปริวรรตแบบที่ที่สองครับกำนะครับ กำเวียนวน ผลบุญ ตวย ตุตวยตุ้ม ตวยคุ้ม ครอง คุ้มครองคนดี เน้อนายเฮย อ่ามาเป็นภาษาปริวาสแบบที่สามนะครับ กำนะครับมาได้ยินว่ากำนะครับกำเขาใส่ไม้จัตวาไว้ก่อนนะครับกำ เวียนวนนะครับ เวียนวน ผลนะครับอ่าผลอยู่แล้วนะครับผลบุญ โตยนะครับมาโตยนะครับอ่าโตยใช้ต่อเต่านะครับ โตยตุ้มนะครับตุ้มเสียงโทพิเศษนะครับอ่าถ้าเขียนภาษาไทยมันก็ได้แค่ตุ้มตุ้มมันแบบตุ้มนะครับ เพราะนั้นตามแบบฉบับของผมคือเอาจุดประดับไว้นะครับมันจะตุ้มตัวบนพุ่นมานะครับ โตยนะครับโตย โตยคุ้มนะครับมา ทีนี้ก็เอาคอควายแทนนะครับ อ่าเพราะคอคนบนเลิกใจแล้วภาษาไทยเฮาฟังเอาครับความตัวคุ้มเฮาก็เขียนนี่แหละครับตัวคุ้มคุ้มครองนะครับครองตัวบลั่นลิ้นด้วยนะครับ คนนะครับคน คนดีนะครับมา เน้อนายเฮย เน้อนายเฮยอ่า อ่าได้ละลองเอาไปต่อแล้วครับ ครับ อ่าเห็นไหมครับ จบแล้วนะครับลักษณะจบเห็นไหมครับ บาท อ่า บาอ่าบท มันจะมีสามบทสามบทมาเลยเห็นไหมฮะ อ่าบทมีสามบาทสามบาทมาเลยนะครับสามบาทสามบาทมาเลยบท บทจบนี่มันก็จะมีอยู่สองบาทแค่นี้เองนะครับก็คือ ก็คือบาทบาทสลัดลงเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้บาทจบมามันเป็นลักษณะอย่างอี้นะครับจะต้องเป็นอย่างอี้นะครับอ่า บุญคุณนักหนายังว่าติดค้างหรือจะซ้ายเสี่ยงสันใด เกิดมากู้พบบรรจบชาติไหนทำดีไงใจไปเตื้อน้อย ดูแลดีหนอบ่ฮื้อเศร้าซ้อยใกล้ชิดพอกอยต้านไทย บัวนิบัติพัดวีฮับใจตอนเปิ้นได้ยังคน กำเวียนวนผลบุญตวยตุ้มตวยคุ้มครองคนดีเน้อนายเฮย ครับอ่าเดี๋ยววันพวกผมจะจ้อยให้ฟังนะครับ